เดี๋ยวนั่งมา
แข็งแรงมาก อย่างนี้ต้องไป ที่กับพี่
ผมไม่ว่าไง นี่ จะมีไก่เป็ดไปโดนทุ่งมาแก ยุ่งบาปแล้ว เจ้าเขากล้องให้พี่น้องได้ยินดู
โอเคโอเคครับครับ
บอกให้พี่น้องฟังให้ดูมาสมัครใช้แล้ว
ตอนนี้เราอยู่ที่ย่านเมืองเก่านะครับ
ได้ขายเองครับ
นั่งขายอยู่ซื้อดีได้ขายอยู่บ่แม่
เดี๋ยวนี้ก็ได้ขายเนี่ยมันคือตะโกนลูก
เป็นยังไง
เสาร์อาทิตย์แม่เขาไปตลาดเขาก็ให้
เปลี่ยนครับ
เพราะว่าเขาให้โจ
เดี๋ยวมาเปลี่ยนแปลงครับเดี๋ยวเปลี่ยนแปลง มาจะน้อยเนี่ยมาซื้อของมาซื้อของถูกไหมก็ได้ไปขายอยู่ข้างนอก
แล้วก็บ่ให้จอดเนี่ย
สวัสดีทั้ง 190 user นะครับ สวัสดีในช่องของสิทธิพลทั้ง
ขาย
90 user เหมือนกัน
เป็นบ่อยขายเป็นเอาเทศบาลเอาไว้ดี
มี
ตลาดงาน
มาสว่างเหมือนไหนมื้อนี้ครับ สว่างวีระวงศ์วันนี้ครับ
ตลาดนะครับ มาจอดมาลอง
แม่ว่านาหนาวแม่จอด หนาวจอดจะจอดแต่เสาร์อาทิตย์ จอดไม่ค่อยได้ขายที่หนูที่ผมก็เห็น
สว่างวีระวงศ์วันนี้ครับ
เอาเป็นกำลังใจแม่ด้วยครับเด้อ
จ้าจ้า
ย่านเมืองเก่าจะฮอน โอเคครับ เบอร์2
หลายครับเป็น
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ตอนนี้เราอยู่ย่านเมืองเก่าครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันที่22ครับผม ฝากเบอร์2แมน
ท่านว่าครับ
ท่านว่าจะไปเรียกเดียนอื่นด้วยล่ะ ลาบคุณเหมียว สวัสดีครับ22ท่านว่าฝากเบอร์2นะครับขายเอง
เบอร์2สำหรับไอ้ลาบ ทีมงานมาที่เขาด้วยครับเนี่ยไอ้ลาบครับ
ขายลาบเดี๋ยว
ลานลาบกำลังดังเลยครับช่วงนี้
กำลังดังเปิดเพลงแห้งแบบ
แม่นครับ
แมนเพิ่งเปิด เดี๋ยวแจ้งลูกค้า
เลือกเป็นลานดัง
ครับดังดังครับ
ลูกค้าคุยกันเสียงดัง
บอกว่า
โอเค ไปกันเลยครับ
เบอร์2ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็เวลานะครับ ขอเชิญชวนเลือกตั้งนะครับที่2ธันวาคมนายกเบอร์2ครับ แน่ครับ
วันที่22ฝากเบอร์2ฝากพรรคประชาชนเลือกสิทธิพลเบอร์2 22จำไม่งั้นเนี่ย22กาเบอร์2
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณนะครับ
ฝากหน่อยนะครับ 22 ธันวากาเบอร์2นะครับ
ใส่ก๋วยเตี๋ยวก็เป็นไง
ก็ฝากนะครับวันที่22เลือกตั้งนายกอบจฝากเบอร์2ก็พอเด้อ
ครับ
จริงๆมันต้องย่างข้างบุญก่อนครับ
ตั้งแต่
ข้างบุญเลยจะออกกลับมานี่
เข้าไปนี้มั้ย
แม่นครับ
ได้ละ
อยู่บุญครับอาจจะฝากไว้หันท่องกันนี่
การชอบคนนี้คุณอยู่บอกคือว่าเห็นโอ้นี่เลยสวัสดีครับ วันที่22เลือกตั้งนายกอบจฝากเบอร์2ผู้บนจากพรรคประชาชน
สวัสดีครับ คะแนนเบอร์สองนะครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณนะครับ
รอบเมืองมาว่าไปครับไปบ่ายนี้สว่างวีระวงศ์นะครับ เจอกันเลยตำบลแก่งโดมตำบลท่าช้างครับ
เจ้าจะเฮ็ดมุมกล่องวินเจ้าอวยไปอวยมาดูผู้เบิ่งเพิ่นชีวิต
บ่ายบ่าย เงินติดล้อ
ฝากเลือกเบอร์2ผู้ใดเพิ่นมาผู้เราเพิ่นบอกว่าจะเลือกเบอร์2ผมมาผู้ใด ฮะ โอ้ยส่งเสริมเป็นดี นะ ประกันรถ ว่าขั้นเหมือน
ประกันอุบัติเหตุก็ได้
โอ้ย ให้พี่บอกเขาเฮ็ดเขาไปหลายแล้ว ทางการมันสิยากเลย
ขอบคุณครับ ฝากเบอร์สองนะครับ
พี่น้องเบิ่งเยอะเท่าไหร่
186กับ120ครับ
สวัสดีครับ
ฝากนะจ้าอย่าลืมไปใช้สีแดง เบอร์หยังก่อน
อุ้ย
ว่าขั้นยังก่อน นี่ผู้สมัคร
อ๋อสวัสดีค่ะ
เชิญชวนไปเลือกตั้งนะครับ
ค่ะ
เบอร์สองนะครับ
ค่ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
วันที่22
ค่ะค่ะ
ครับเบอร์สองนะ
ได้
เบอร์2เบอร์ 2 ครับ
ครับพี่น้องประชาชนครับ
นะครับผม
มีที FC คู่ใหญ่
บอกเพิ่นกดแซ่นะเพราะว่า
กดแชร์นะครับผู้ใหญ่บอก
บ่ได้ไล่ส่องไฟที่ส่องไฟมันแบตหมด
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยครับใหญ่ด้วยครับเด้อพี่น้องครับ
<laughs> มือนี้น้อยกับใหญ่ย่างคู่กันครับ
หน่อยครับใหญ่มากันครับ
คัน จะไปหาผู้เฒ่ากันเนาะสิเอิ้นจังได๋เนาะ
ทำหน่อยทำใหญ่
<laughs>
ครับ
คุณนายกเป็นยังไง
หรือว่าจะเป็น น้อง
สวัสดีครับ
มาจากกิจกรรมนะ
วันที่22เนี่ยเลือกตั้งนายกอบจ ฝากเลือกพรรคประชาชนเลือกสิทธิพลเบอร์2นะครับพรรคพิธาพรรคก้าวไกล
มากเลยนะครับมีร้านตำไทยมีเยอะตัวเองนะครับเยอะ
นะครับฝากด้วยนะครับ ซอยกันไปจะดึงไปใส่ที่ได้ ครับผม
สู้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 
สมัครนายก
ผู้สมัครนายกเบอร์ 2วันนี้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งมาลงคะแนน
ครับ
เลยนะครับ
ขอโอกาสคนรุ่นใหม่มาพัฒนาชุมชนหน่อย
มีมาทุกท่านเลยนะครับ
ให้มัน คิดถึงภาพอดีตเคยมาซื้อของกับยายมาซื้อของที่ตลาดใหญ่
สวัสดีครับสวัสดี
มาซื้อปลาส้มมาซื้อเนื้อแห้งไปขายแล้วตอนนี้มัน คนละแบบ ขอโอกาสครับ
วันนี้ไม่ได้มาคนเดียวนะครับนายกนะผู้ใหญ่ก็มาผู้ใหญ่ครับ นี่วันนี้ก็มาพบปะพี่น้องชาวอุบลราชธานีนะครับ สัปดาห์ก่อนเราก็มาแล้วนะครับครูออฟมาทีนี้วันนี้นายกมาเลยนะครับว่าที่นายกมาเลยเบอร์สอง
ครูใหญ่ครูใหญ่
สิ่งที่บอกนี่มีรถแห่โบกมือสองนี่ให้ด้วยขอบคุณมากครับขอบคุณครับโอ้
นี่เบอร์ 2 นี่
ขอบคุณมากครับ สบายใจเลยถึงเย็นเลยนายกบอกนะครับ เราเพื่อนคนเรื่อยๆก็ได้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมนะ อ้าว พี่น้องอยาก ได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์แล้วนะครับมีเรื่องอยากจะนำเสนอหรือว่า
เบอร์ยังก่อน โอเควันที่เท่าไหร่
ทีมงานกำลังเดินมานะครับ
มีสิทธิ์ไปมูเจ้า
เดิน
เออ
วันนี้รอบที่
ไปยังนี่
สองเลยนะ จะมาจนกว่าคืนเลยนะ
ไปโทษ
ร้านทองทรัพย์เจริญด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ยน่ารักมากเลย มากี่รอบก็น่ารักทุกรอบนี่นะครับ
มันเทียบกันไม่หรอก
เมืองอุบลนะครับเมืองน่าอยู่ผู้คนน่ารักเราอาหารอร่อยคาเฟ่หลากหลาย
ก็เลยซ้ำหา ใครมันหลังเด้อ
เลย หลายของกินหลายอย่างครับออกไปหอดแรกกับเรา
เข้ามาแล้วฝากกดหัวใจให้ด้วยนะครับ
เบาเองนะ
กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับฝากกด
บ่หมานคุยกันหน่อย
ข้อจอข้อใจให้หน่อย
โอ้นะครับแล้วก็คุยไปด้วยนะครับขับไปคุยไปด้วยแลกเปลี่ยนไปด้วย
เป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับ ทั้งช่องของสิทธิพลเราหาวานิชด้วยนะครับ
ประชาชนของเราโดยสิทธิพลเรา
ช่องครูออฟด้วยนะครับ
นะครับมีนโยบายด้านอยู่12 เดือน 12 เทศกาล
มันจะมัน มีโซ่เอง มีแต่เขา
แต่ก่อนเรามีเทศกาลเดียวเลยแห่เทียนก็คึกคักอยู่เดือนนึงนะครับอยู่สักแป๊บหนึ่งเราแต่ต่อไปนี้เราอยากส่งเสริมให้มีทั้ง12
มัน ถูกไปมันมา การแต่งหน้า มันถูกมินิมอล
เดือน12 เทศกาล
แต่หัวเสา
เรื่องศิลปะ
แฟนตาซี
เดือนศิลปะเทศกาลศิลปะจากใหญ่ๆจากเต็มๆมีงบประมาณอบจมาช่วยนะครับ หรือว่าเทศกาลด้านัอาหารอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ
ขอบคุณนะคร บ นี่ FC ครูใหญ่ขอถ่ายรูปด้วย
ก็ เยอะแยะเลยนะครับ
ได้
กำลังเซลฟี่นะเอ้าผู้ใดว่าเซลฟี่ก็ผู้ใหญ่ก็
มาจากกรุงเทพ
ผู้หน่อย
เรียนนะครับ ยอดแจกครับ
ผู้ใหญ่ผู้น้อยเหมือนกัน
นี่ FC ครูใหญ่นะครับ
ไม่ยอดเสียกับ
ย้อนแสงเดี๋ยวถ่ายให้
กอง
กับน้องสิทธิพลเราของทิพย์นะครับผู้สมัคร
ไหมครับ ให้เพื่อนนะพี่โต
ใช่เพื่อนเนี่ย
นายกของเรานะครับมีนโยบายอะไรจะเสนอ
หันมาทางนี้ครับหัน
ได้เลย
ขอถ่ายด้วยนะครับขอถ่ายด้วยนะครับ
ไม่ใช่
ว่าที่นายกของเราผู้สมัครนายกของเราตัวจริง
ต้อง หันหน้าไปนู่นครับ
โอ้ตอนนั้นหนาไปพูด
ตัวพิเศษเลย
ต้องหันหน้าไปตรงนู้นโอเค
ถ่ายด้วย
เพราะว่ากว่าจะได้เดินไม่ใช่อะไรนะเดิน 25 อำเภอกว่าจะ
หายหน่อย
อ่า
ได้เดินประชากรเป็นล้าน
เอาที่ละแจกกันเลยเอากล้อง
ครับแต่พวกเราก็มุ่งมั่นที่จะเดินทุกๆวันนะครับเดินอย่างต่อเนื่องไม่มีวันหยุดนะครับมีแต่ความตั้งใจ
สกลนครส่งกำลังใจให้ขอบคุณครับ
อยากจะ ทำนโยบายดีๆนะครับให้พี่น้อง
หัวหน้ามันดำ
ประชาชนที่2 ธันวาคมนี้นะครับวันนี้ครับ
นี่ครูใหญ่ครูใหญ่
ที่2 ธันวาคมนี้นะครับ
แจกธนาคารที่นี่
จะเลือกตั้งครั้งแรกก็คือเลือกนายกอบจนะครับที่2
เกิดมาจากธนาคาร
ธันวา ครั้งต่อไปก็จะมาเลือกสอบจคือวันที่1 กุมภาพันธ์นะครับซึ่งตอนนี้เราก็มากับว่าที่ส
ส้มปทุมขอบคุณครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ
ฮะ
จของเราด้วย
ไม่ว่าจะเป็นส้มปทุมนะครับอ่านอยู่นะ
เออไปแคบเอาเด้อ
โค้ชโตแล้วก็พี่เล็กนะครับพี่เล็กนะครับ
ครับทุกคอมเมนต์เลย ขอบคุณนะครับ
โอ้โห
ภายใน
อ่า
ภายในเปล่า
คึกคักมากเลยคึกคักมากเลย
ไม่สวยถ่ายใหม่ครับครูใหญ่บอก
ยังไงก็ต้องช่วยพรรคประชาชนเบอร์2นะครับ
เราต้องอย่างออกมาพี่ ใช่ใช่ใช่
มันแดด
เดี๋ยว
เอา
ที่ไลฟ์สดอยู่นะครับติดตามต่อได้ใน
ฝากช่องของ ช่องแฟนเพจในช่องของครูออฟนะครับ
TikTok สิทธิพลนะครับทีนี้เพจครูอ้อมขอลงมานะ
เข้าไปติดตามในช่องของสิทธิพลต่อนะครับเดี๋ยวเครื่องอีกเครื่องนี้จะ
แบงค์ ครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับด้านในด้วยนะครับสวัสดีครับ
แบตจะหมดแล้วครับ เดี๋ยวไปติดตามที่ช่องสิทธิพลเลาหาวณิชนะครับ
ในพื้นที่นะการมีค่าด้วยนะ
search เข้าไปใน TikTok ได้เลยครับสิทธิพลเลาหาวณิชครับ
คนเบิ่งหลายไหนแล้ว
เนี่ยครับ ส่งเสริมกระตุ้น
400 ครับ
โอ้ 400
เศรษฐกิจโดย เฉพาะย่านเมืองเก่าของเรานะครับ
หัวหน้าคน
ขออนุญาต
ตอนนี้ก็เริ่มคึกคักขึ้นมาเยอะแล้วแหละมีร้านคนรุ่นใหม่อะไรต่างๆขึ้นมา
ปิดไลฟ์ เครื่องนี้ก่อนนะครับ
เรื่องไฟที่มาเสียบ
เยอะด้วยแล้วก็
ติดตามที่ช่องของสิทธิพลเลาหาวณิชนะครับ
ร้านอร่อยๆของ คุณพ่อคุณแม่เราที่อยู่ตั้งแต่ผมเด็กๆเนาะครับ
แมน แบตหมด
ก็หลายร้านก็เริ่มมีสีสันขึ้นมานะครับแต่ว่ายังไม่เพียงพอนะครับเราจะส่งเสริมกว่านี้ส่งเสริมได้มากกว่านี้
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้อยู่กันเยอะเลย
อันนี้เซ็ตมันต้อง
เหมือนทุกคนมาอะไรอย่างเงี้ยฝากเนื้อฝากตัวครับฝากเนื้อฝากตัวครับแต่แล้วก็อย่างนายกเนี่ย
ครับ การเมืองดีปากท้องดีทุกอย่างมีอนาคตวันนี้เรามากับว่าที่สจของเราคนนี้เลยนะก็คือโค้ชโต ส่วนพี่เล็กก็คือกัน ก็โค้ชโตนะครับกับพี่เล็กแทนที่ก็จะมาขายเรื่องกาแฟนะครับว่ามีผู้จัดการเรื่องกาแฟส่งออกนะครับส่งออก ทุกอย่างเลย ได้จิตอาสา
ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ
โอ้ย
ฝาก คนที่เข้ามาแล้วท่านใดที่มาจากช่องของครูออฟฝาก
โค้ชโตเนี่ยคือ อดีตนักกีฬาจังหวัดอุบลนะครับเคยไปชิงแชมป์ระดับประเทศมานะครับก็
กด ติดตาม กดหัวใจให้ช่องของสิทธิพลเราหาวนิชด้วยนะครับนี่ครูออฟก็มาครูออฟอยู่
ถือว่าเป็นบุคคลหนึ่งที่ อยากจะอาสาเข้ามาทำงานนะครับนโยบายด้านกีฬาคนนี้ก็เป็นคนที่ส่งเสริมสนับสนุนเป็นอย่างมากนะครับไม่ว่าจะในเรื่องของลีกฟุตบอลนะครับลีกฟุตบอลประจำจังหวัดหรือว่าอุบลแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ
รถแห่ครับ เชื่อใจพรรคประชาชนขอบคุณครับ
โค้ชโตก็ตอนนี้โค้ชโตก็ยังทำจิตอาสาอยู่นะก็คือสอน กีฬาให้นักเรียนนะครับสอนกีฬาให้เยาวชนนะครับแบบจิตอาสาด้วยนะครับสุดยอดมากๆนะครับ
ตอนนี้เราเดินอยู่ที่ย่านเมืองเก่านะครับอยู่ที่ย่านเมืองเก่า
ก็ต้องชื่นชมนี่แหละครับอยากได้คนที่ทำเพื่อบ้านเพื่อเมืองนะครับคนที่มีหัวใจเพื่อสังคมแบบนี้นะครับเข้ามาทำงานนะครับ
ออกมาหรือยัง
ที่คือพรรคประชาชนของเรานะครับล้วนแล้วแต่กว่าจะเขาเรียกว่าคัดสรรคนเนาะมาลงทำงานของเราไม่ว่าจะเรื่องอุดมการณ์นะครับที่จะต้องรับใช้ประชาชนให้เกียรติประชาชนนะให้เกียรติ
ชุมชนย่านเมืองเก่าครับ ไปเขื่องในหนองแสงท่าไหหน่อยครับพรุ่งนี้เขื่องในเจอกันครับ พรุ่งนี้เขื่องในเจอกันที่ขอทอง
ประชาชนนะครับ
ที่
แล้วก็ยึดมั่นในอุดมการณ์นะครับไม่ว่าจะเป็นอุดมการณ์ในเรื่องของ
โนนลัง ที่ ตลาดคนเดินเขื่องในช่วงเย็นนะครับเดี๋ยวเจอกันแน่นอนครับ
การ ซื่อสัตย์สุจริตโปร่งใสนะครับมีส่วนร่วมนะครับ
ย่านเมืองเก่าอำเภอ
ทำงาน
เมืองครับย่านเมืองเก่า
ย่านเมืองอยู่ย่านเมืองเก่าอำเภอเมือง
คนต่างประชาธิปไตยนะครับพรรคประชาชนของเรานะครับเบอร์สองเบอร์สองครับสิทธิพลเลาหวณิชนะครับ
นะครับ เยอะ พี่น้อย นะครับพี่น้อยเราคุยอยู่ข้างในอยู่ เนี่ยเพิ่นให้
เปลี่ยนอนาคตใหม่ให้อุบลนะครับเลือกสิทธิพลเลาหวณิชนะครับ
ข้อคิดเห็น สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณพี่ครับตามสบายเรานะครับ
วันที่ 22 นะครับวันที่22เลือก
เดี๋ยว
นายกอบจ
ขอบคุณมากๆเลย
ฝาก
มาสักคนเดียวของพี่
พรรคประชาชนครับ
ได้ค่ะ
ว่า
สิทธิพลเบอร์2
ค่ะหลายเสีย
เดินสุดท้าย
ไลฟ์
อ๋อขอบคุณครับ
นี่นโยบายอยู่ในนี้ครับ
การประปาเราก็
จ้า นโยบายเห็นอยู่ค่ะ
เห็นแล้วไปเบิ่งมาก่อนแล้ว
เอาเมื่อนั้นพ่อคนมาแจกเลย
มาแล้วรอบหนึ่งแล้ว
มาแล้วรอบหนึ่งแล้วใช่ไหม
ค่ะอันนี้บอกผู้สมัคร
บอผู้สมัครยางมาน้ำก้นข้าบอกน้ำเฮียนทางนั้นอยู่
เป็นอย่าง
ครับผม
คือกันนั่นแหละเนาะ
อันนี้ผู้ซอยหาเสียง ครับผม
ไม่เป็นไรจ้า บอกผู้นี่
ได้คนเลยนะครับ
นี่ผู้นี่
ผู้สมัคร
แม่นข่อยรอกว่าอยู่
ก็ พอ
อาจารย์ว่าอยู่ชั้นมองอยู่
<laughs>
เออ
ผู้นี่คือเรา
เนี่ยครับเมืองอุบล
แม่นอยู่
แม่นว่าซั่น
ด้านบอลด้าน
บ่ปฏิเสธจักคำ
หลายดนตรีนะ
จ้า
ก็
เดี๋ยวคนยางมาน้ำก้นครับเนี่ยครับ
จ้าไม่เป็นไรจ้า
รุ่นพี่ๆรุ่นผมเลยแหละก็คือรุ่นลูกตอนนี้นะครับก็ยังมาใช้บริการหรือว่ายังมา
FC ว่าครูใหญ่รอกลัวว่าจะ
เขาเรียกว่าเป็นการส่งเสริมทางด้านดนตรีแล้วถ้าไม่มีร้านขายเครื่องดนตรีแบบนี้ที่มาส่งเสริมให้ลูกค้าได้เข้า
ถือก็ สวัสดีครับ
ก็
สวัสดีครับ
กันนะครับ
วันที่22
ขอให้ในความไม่สะดวกด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ร้านสลิม Coffee and Bakery นะครับ
ครับขอบคุณอะไรครับ
นี่เราตั้งตรงหัวมุมเลยบรรยากาศดีนะครับนั่งทำงานได้นะครับ ขอบคุณเรฟคอฟฟี่นะครับ
นี่
นั่งเช่าเมียเดี๋ยว เป็นเรากันโดนเนาะ Red Coffee
พูดอ่ะเล่าเปิ้นเวินอยู่ผู้ใหญ่
บ่บ้านเสรีเนี่ย
มีแค่นี้
เนี่ยเสรีภาพ
น่าจะมีแรงเงินตีสามวันนี้ ขอบคุณกาแฟเรนคอฟฟี่ด้วยนะครับผม
เอาเบิงผู้ใหญ่ไปก่อนนะครับช่วงนี้
สวัสดีครับฝากด้วยนะครับผม
มีพลังมีพลังขอบคุณมากครับ
มีผู้ใดถามอีหยังมาบ่
ก็ เชิญชวนนะครับอุบลเนี่ยมีคาเฟ่ที่หลากหลายจริงๆนะครับ คาเฟ่
รักต่อยไหม
หลากหลายมากๆร้านอาหาร
ฮะ
คุณถามว่ารักต่อยไหม
ร้านกาแฟ
รักต้อยไหมรักผู้หญิงคนนี้ไหมพี่น้อง
นะครับโดยเฉพาะโซนเมืองเก่าของเราหรือว่า ร้านเครื่องใช้ไฟฟ้าร้านเครื่องดนตรีโอ้เยอะนะครับเมื่อก่อนอยู่ที่นี่คือ center of อุบลเลยแหละนะครับเป็น
ให้คอยว่าไปทั่ว ไรกันก็ได้
business นะครับ แต่ตอนนี้มันอาจจะเงียบลงไปนิดนึงแต่ว่าเนี่ยแหละเราจะมาปลุก
บ่อึดแต่ให้คอยว่าแต่ละมือแต่ละเว้น
บ่
เมืองอุบล
ผู้ใหญ่ครับคันเฮามาอุบลเฮาต้องเปลี่ยนใหม่เด้
นะครับ โดยการส่งเสริมนะครับ
ไปยัง
เฮาต้องเปลี่ยนเป็นรักน้อยไห
กิจกรรมทางเศรษฐกิจโดยเฉพาะย่านเมืองเก่า
ม
รักน้อยไหม
ของเรานะครับก็ ร่วมกันเนาะทั้งชุมชน
รักผู้ชายคนนี้ไหม
นะครับทั้งเทศบาลทั้งอบจเนาะนะครับอบจนี่สามารถทำได้หลายอย่างมากเลยนะอำนาจหน้าที่นะครับ
โอ้ยหัว
เลือกน้อยไปทำแทนจากที่
ส่งเสริมในด้านเศรษฐกิจด้วยสุขภาพก็ได้สวัสดิการก็ได้โครงสร้างพื้นฐานก็ได้นะครับครับผม วันนี้มากับผู้ใหญ่อัธพลบัวพัฒน์นะครับอัธพลบัว
แล้วอยู่เฮียนนั่น
เดินพี่ครับพี่
พัฒน์ นะครับ ก็
ผู้ใหญ่คือรอแท้รักผู้ใหญ่ผู้ใหญ่คือนอรอแท้
ใครเป็น FC ผู้ใหญ่ก็ยินดีนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อ้าวที่อยู่บนรถเมล์เราจะมีนโยบายนะที่จะแก้ไขปรับปรุงแล้วก็
ผู้จบผู้ใคร
งั้น
พัฒนา
ว่าซั่น
รถมันไปจอดซ่อน
ส่งเสริมให้การเดินทางนั่งรถเมล์รถสองแถวต่างๆให้มีคุณภาพที่ดีขึ้นนะครับเขาเรียกว่าจัดการเรื่องระบบขนส่งมวลชนสาธารณะนะครับให้มีรถ
ลาดดกตัวโดนตี
วิ่งที่ตรงเวลาปลอดภัยนะครับ
ยามมือเว้นนี่ ในเมืองก็เป็นสีเงียบๆคือกัน
สวัสดีครับ แล้วก็ไปถึงยังเป้าหมายได้อย่างเช่นสมมติว่ามาอุบลเลยครับไม่รู้จะไปไหนต่อถ้าไม่มีรถส่วนตัวเพราะฉะนั้นการจัดการเรื่องขนส่งมวลชนนะครับเราจะนำนักท่องเที่ยวไปสู่ที่ท่องเที่ยวให้ได้นะครับในทุกๆอำเภอเพราะฉะนั้นนัก
แม่นครับ
เฟซบุ๊กโดนแฮกหมด
ท่องเที่ยวที่มาอุบลก็จะมั่นใจได้นะว่า
ฮะ
โดนแฮกหมดทั้งเพจทั้งเฟซบุ๊ก
มาอุบลแล้วเนี่ย ไปรถไหนต่อเดินทางอย่างไรนะครับ
ตอนเนี้ย แฮกยังไง
เราก็จะ
เดี๋ยวคุยกับผู้ใหญ่หน่อย
ส่งเสริมตรงนี้ด้วยนะครับที่จะจัดการ
เป็นแบบไหน
ฮัลโหล
นะครับ
เฟซบุ๊กก็ถือแฮกพี่น้องเอ้ย
แล้วก็จะทำ ส่งเสริมให้
ทั้งเพจ
เฟซบุ๊ก
มี
ทั้งเฟซ
เฟซ
แอคที
บุ๊กก็ถือ
บุ๊กโดน
มากครับที่จะ
แฮก
แฮกนะครับ
คอยดูสวัสดี
เอ้า
พี่น้องติดตามหลายเขาก็ถือแฮกพี่น้องเอ้ย
ครับมีคนดีนะครับสวัสดีครับผมครับผม
คือมาแฮก TikTok ผมอยู่แล้วเนี่ย
เอาของเราเพื่อนรอเป็นหน้ากระดานครับ
เพื่อนก็มีถูเขาป้ายก็หน่อยรถก็หน่อยยังมาแฮกเฟซบุ๊กกันอีกโอ้ย
ขออภัย ในความไม่สะดวกด้วยนะครับ อาจจะ
พี่น้องเอ้ย
ติดขัดบ้าง
สิบ่ให้สื่อสารกับพี่น้องทางไหนเลยบ่
แล้วตอนนี้ใครเป็นแอดมินอยู่บ้าง
คือเหลืออดเหลือใจแต่พี่น้องเอ้ย
ขึ้นไปอุบลราชเพื่อนอยู่อุบลราช
ป้ายก็แฮงมีหน่อย
จากที่อุบลราช
เออ
ครับ
รถก็แฮงหน่อยหน่อยเฟซบุ๊กจะมาถือแฮกอีกมองช่องทางสื่อสารกับพี่น้องที่โตนนะพี่น้องเนาะทางเข้าเนี่ย
โอเคโอเค เดี๋ยว อ่ะ มาครับรีบมารีบมารีบมาครับ อยู่โซนเมืองเก่าครับอยู่
ตลาดใน
ตลาดใหญ่
คนให้กำลังใจครับพี่น้อยสู้ๆเด้อสู้ๆเด้อครับ
ขอบคุณมากนะครับที่ให้กำลังใจครับประชาชนนะครับ
ตอนนี้เฟซบุ๊ก เพจสิทธิพลถูกโจมตีแล้ว
หนึ่ง ป้ายกันหน่อย
เออ
รถกันหน่อย
เออ
ช่องทางสื่อสารกับพี่น้องเฟซบุ๊กกับเพจมันแฮกลงกันอีกเหลือ TikTok
ยังกับติดต่อเขามีหลายช่อง
มาเปิดจังหวัด
สวัสดีลูกพี่ วันที่22อบจฝากที่พ้นพรรคประชาชนเบอร์2
เอ๊เขาโจมตีผม
เขา มันยังก่อนเอาไอ้ เฟซที่ว่าเอาอินสตาแกรมเมื่อยังแฮกเขามาแล้วก็เตะแอดมินออก มันเหลือของเจ้าผู้เดียวเป็นผู้สร้างที่ยังเฮ็ดได้อยู่เขาก็เลยสิมาเฮ็ดคือต้องล็อกอินใหม่
โอ้ เอ๊ะว่าไร
อืม
มันเตะบ่ได้ว่าเขาเป็นผู้สร้างเขาเป็นเจ้าของเพจมันเตะเขาบ่ได้ เป็นเพจเข้า
คือเป็นที่โตทำหน่อยแล้วล่ะผู้ใหญ่เลยทำใหญ่กับที่โตทำหน่อยเด้อ
เรื่องรถฝาก
ป้ายหอยเขากับทุกเนี่ยยังเนี่ย
ไปมาแค่ชาแว่นจุดชาแว่นแล้วก็จะตัดไปอันนั้นเลย
ไปนี่ละ
นายกครับเข้าชาแว่นแล้วเดี๋ยว
ครับพี่น้อง วันนี้มาประชาสัมพันธ์นะครับอีกรอบนะครับ วันก่อนมาแล้ววันก็ขอทบทวนอีกรอบครับมากับ
จะไปหา ญาติชาวแว่นนะครับ นี่ก็เป็นญาติผู้ใหญ่คนหนึ่ง
นะครับผู้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ บ้านที่ไหน อยู่ตรงนี้เรื่องวันที่2ครับใครที่อยากกันมาเลยเรื่องเปิดฟังธุรกิจ ซอยกันเตรียมพรรคประชาชน เปลี่ยนประเทศเขาได้เอานายกอุบลก่อน
ลองครับ
ครับผม
ก็ยังอยู่อีกหลายวันยังมีอีกหลายวันครับสวัสดีครับคุณพ่อครับสวัสดีครับผม
ชนะเด็ก
อ๋อคุณพ่ออยู่พอดีใช่ไหม
สวัสดีร้านชาวแว่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
เทบูครับ
สวัสดีครับ
ผมหน่อยครับ
สวัสดีร้านเวลาทองนะครับ
นี่ บอกกับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
น้อง ผมได้ครับ
ดีครับ
เขาของคะแนนครับ ของคะแนนครับ รอยบอก
จะไปลงเลยเอาสีส้มเลยไปลงอยู่แล้ว
ฝาก งาน
พี่อ๊อฟมา
รอเลยครับ
วันนี้ท่านประธานเป็นบอก
เรื่องนี้ เป็นสบายให้เป็น สื่อดีครับสื่อดีแต่ว่าพรรคเข้ากับโปรเจกต์ไปใส่เงินตอนนั้นนะครับตรงๆคือใส่ความสามารถในประสบการณ์ แต่ข้างที่เรา ใส่นโยบายดีๆนะครับ
มันคือแล้วเนาะ พักอยู่ห้องกระซื้อของเฮาบ่ได้ซื้อกับ
จากนี่ครับ
แค่พันคะแนน
เอาลองไปชนะ ใหญ่ครับกับบริแข่งกับเพื่อนเขาหรอกครับ
เดี๋ยวแล้วเนาะแล้วนี่เก่งนี่
ช่วยกันจะได้ทีมงานช่วยกัน
เอาพันคะแนนพันคะแนน
ช่วยกันครับ
คนอื่น
เล่น
ซื้อรอบสองรอบ
เพื่อนท่านประธานสมชาย
วัน ครับวันก่อนมาหาป้าอยู่
อืม
ครับเจอคุณทัศน์ครับครับผม
อ๋อครับครับวันนี้เที่ยวนี้
ครับ
พัดเป็นเทพไปเลยเฝ้าแทน
ครับ ครับครับผม
ดึงออก ดึงออก
ได้ครับนี่
แต่ กลัวเขตนอกเนาะ
ก็ลองเต็มที่
เขตนอกเขาก็ซื้อได้ไง
ซื้อหมด
ของเราเขตในเราจะได้อยู่
ครับก็ต้อง
เขตในเงินมาเขาเอาเงินเขาไม่ลงเขตนอกมันมีโอกาส
ครับ
ของเขาอ่ะ
ครับ
ต้อง ขยันหน่อยต้องขยัน
ได้ครับขอบคุณครับขอบคุณ
โอเค
ครับ
ครับขอบคุณครับ
โชคดีโชคดีไปลงอยู่
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
เด้อ
ซอยกัน
ลงอยู่แล้ว
ครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับครับครับ
เอายางไปไง ไปที่เราวนขึ้นมาถึงเด้อ
เราจะไปไหนพี่เล็ก
อยากโซนเอาโซนนี้ให้แตกก่อนใช่ไหม
ไม่มีเรามีโซนไหนอีกที่จะต้องไป
ก็เอาโซนนี้ก็ได้ตอนแรกว่าจะขึ้นชยางกูลยาวไปเลย
อ่า
ยาวเส้นหลักนะแต่ว่าเข้าซอยอย่างนี้ก็ดีก็ได้คุย
ฮัลโหล อยู่เมืองเก่าอยู่เมืองเก่า
โอเคขึ้นชยางกูลหมายความ
อ่ะ
ย่านเมืองเก่าไงส่งสารแถว
ว่าขึ้นบนรถ
ไม่ละงั้นเดี๋ยวเราวนตีเข้านี่อีก
นี้เนี่ย
ที่อุดรที่พิษณุโลกที่เราแพ้เนี่ย
เออ
เราไม่อันนี้สิ จริงๆเขาสู้เราไม่ได้หรอกแต่เส้นนอกเขายิง เพราะว่า
เขายิงทุกที่เลย
เส้นนอกเนี่ยเขาซื้อหมดเลย เขาซื้อหมด
เออ
ยังบอกว่ากกตเนี่ย
กกตไม่เคยจับอะไรอย่างนี้ได้หรอก
ปีนึงตั้งหลายหมื่นล้านเสียดายตังค์ ไม่ได้จับไม่ได้
กกตไม่เคยจับอะไรได้หรอก
เอาเงินมาทำประโยชน์อย่างอื่นดีกว่ากกตหน้ายุบเลย
เออ
เข้าไปยังเสนอแล้วก็ยุบกกตเลย ไม่ประโยชน์จริงๆ
ใช่
เพราะว่าก็รู้เขาซื้อหมดเลยแหละ
เออ
ทุกที่ซื้อหมดแต่ทำไมคุณจับไม่ได้อะ
ผมยังไม่เคยเห็นกกตจับได้กกตทำหน้าที่เป็นพวกนั่งรอร้องเรียนอย่างเดียวอ่ะ
จับไม่ได้
ให้คนอื่นเขาหาหลักฐานมา
เสียดายเอาเงินไปช่วย ทางนอกจรวดนอกไปทำ โซลาร์เซลล์ไปขุดน้ำให้เขามีน้ำปลูกทั้งปีปลูกเกษตรกรดีกว่า
เออ ใช่ใช่
พอต่อปีหนึ่งประมาณกี่หมื่นล้านของค่าใช้จ่ายเยอะนะเพราะว่าค่าเงินเดือนค่าอะไรไม่ได้เกิดประโยชน์เสียดายตังค์
ใช่ ใช่ขอบคุณมากครับ
ครับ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 
น่าคิดอันเนี้ย
ครับครับจริงครับ
โอเค
ขอบคุณนะครับอาปาครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ฝากด้วยครับผม
เปลี่ยนอบจ.อุบลสู่ยุคใหม่ทำงานดีฉับไวโปร่งใส
ไปเริ่มจากผม
รับใช้ประชาชน
อ้าวเดี๋ยวเราเดินไปให้สุดถนนก่อนครับ
เดี๋ยวครูใหญ่เขาเดินอยู่
ครับผม เอา ขออนุญาตนะครับเดี๋ยวค่อยเดินไปหาทุกท่านนะครับ
อะไรนะครับโอเคเดี๋ยวขออนุญาตปิดไลฟ์สดของช่อง
ค่อยจำนโยบาย อ้าวผู้ใหญ่บอกเลย โอ้ขอบคุณมากเลย
ของ พี่น้อยสิทธิพลก่อนนะครับ
เดี๋ยวขออนุญาตก่อนนะครับ จะเอาโทรศัพท์ไปเบิ่งเพจกับเฟซบุ๊กผมถือเขาแฮกแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวสิติดต่อกับพี่น้องบ่ได้ครับสวัสดีครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ